เสาเจ็ดพูด หมูใหญ่นะ เห็นพาดมุงนี้นี่คือสิมิติดนะ ตั้งศูนย์ศูนย์โซน้อยแต่จากสิประกอบคืนได้หรือบ่เท่านั้นละ ประกอบคืนได้กับมันสิติดหรือไม่ติดก็เบิ่งอีกเทื่อนึงก่อน สบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กำลังติดตามและก็รับชมเป็นกำลังใจให้กับซ่องบ่าวเพชรมื้อนี้ก็ยังอยู่บ้านอยู่พี่น้องเอ้ยยังไม่ได้ขึ้นหาอยู่หากินนะหลังจากที่คนมันต้นเต็มแยงไปกะว่าสิไปป้ากะ พอดีว่ามีมีรถขี่นะก็เลยไม่ได้ไปมื้อนี้นี่ว่าสิ อ่าแปลงรถพี่น้องเอ้ยหาแปลงรถจักรขี่ก่อน จากสิแปลงได้ไม่ได้และว่าสิแปลงเอาอีกคันหนึ่ง ว่าสิแปลงเอารถโซนิกนะนะแต่ เบิ่งอีกเทื่อนึงก่อนว่ามันละเมิดหลายสำเลอหรือว่าแปลงเอาเองนี่มันสิได้ขี่ย้อนบ่พี่น้องว่าสิพาเครื่องใหม่เลยนะ ตอนนี้ค่อยกะ อยู่เทิงหลังคาเฮิรนนะพอดีว่าขึ้นมาเบิ่ง อ่า สร้างเพิ่นเฮ็ดหลังคาแต่เพิ่นว่าไม้มีพ่อนะ ไม้มีพ่อยังอยู่หกโตไม้ซิโยพาง นับนับเบิ่งแล้วก็ว่าสิไปหาสั่งไม้เลยมื้อนี้ ไม้ที่มีพ่อก็คือไม้ต้นนี้แหละพี่น้องนี่ ไม้นี้มานี่ ก็กำลังขึ้นโค้งทรงนี้ก็ได้ จากมันละไป ยุติอยู่มงเลยเนาะ เฮ็ดไปเฮ็ดไปเคิงบีพ่อเงินมีท่านก็โยซึ่งทั้งหมดแน่ แต่ก็เบิ่งอีกเทื่อนึงก่อนบางทีก็อาจจะแล้ว ทางหน้าก็สิเป็นประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวถ้าลุ้นเบิ่งน้ำเดียวนะว่า บัดแล้วนี่มันสิงามหรือขี้ลาย ช่วงนี้สร้างก็กำลังกบไม้อยู่ เยอะไม้สิโยที่ อ่าไม่มีอยู่ขึ้นเซอร์นะแต่กับพี่พ่อเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง เอ่อว่ามันสิได้สำเลอไหมก็ได้ ไม้ก็ยังหลายอยู่แปลก็แต่จักสิครบมีครบ มื้อนี้ก็คือเว้าแล้วพี่น้องเอ้ยไม่ได้ไปทั้งเลยนะ มาสำเร็จรถก่อนมื้อนี้นะ คือ เปลี่ยนล้อผมได้ ล้อนี่คือเปลี่ยนเมื่อวานนี้ เปลี่ยนไปได้ล้อเดียว มังเอาอะไรคันนี้ย้อนกลับมาคันนี้ ทางหน้านี่คือ ยังไม่ได้เปลี่ยนทุกคน อย่างกระซอด เป็นล้อแล้วแล้วก็สิมาเซ็กจักมันทุกคนสิมา เอ่อ ว่าสิเป็นเสื้อสูบลูสูบ เพราะว่ารถนี่มันควันไหลเลย ว่าสิแปลงคันนี้ขี่นะ กับระบบขาดมันมีค่อยดีเปิดรถคันนี้นะ คันนั้นคือมันพักผ่อนก่อนเมื่อยแห้งแล้วมันเทาแล้วดิ มาสิแปลงคันนี้ขี่ รถกันในนี้ได้พี่น้องเลย คันนั้นกัน คันนี้นี่ รถลุงผู้เจ้าเพิ่นอยู่แต่ไทยพุ่น รถ ไอ ของแม่น้องจันดีนะ ฮะ พี่ละวะ อันซักเอพิชา
นี่ก็ได้ป่ะโฮ
หมดแล้ว
บ่ได้
สายน้อย
ของเจ้าซัก
เต็มแล้วมันก็จะ สายโทรศัพท์เขาทอดก็ได้นะ สายโทรศัพท์เขาทอดก็ได้ ล้อกะสลับเดียวเรียบร้อยทุกคน วันนี้กะสิได้มาแปลงเอาคันนี้แปลงเคิงบัดนี้นะ คันนั้นกะสิได้เฮาจอดเธอ อ่าแมงมุมหรือว่าหนูเอ็ดห้างซะก่อน มาเอาหมดแล้วทุกคนซื้อมันก็ได้ สภาพรถกะ ทรงที่ค่อยปะนะคือลีนออกจนไหล ลีน ควันออกไหลเลยควันไหล ลีนจนอาบท้อนะ มันนี้ก็มีแต่เสียได้ ม้างออกล้างทุกคนเลยล้างแล้วก็เปลี่ยนชุดนี้นะ ชุดแวน ดูสูบเสื้อสูบนี่ ตัวเลอเซกะสิได้เปลี่ยนออกเลย เดี๋ยวมาเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าสิเหมือนงบประมาณเท่าเลยจังได้ขี่นะ รถนี่ก็คือป้าไว้ ตั้งแต่ผู้ยาม ยามฝนทุกคนนะ ก็หลายเดือนเติบแล้วได้ ก่อนสิมาหือมาหมางกะเดี๋ยวสิเอาไปล้างก่อนทุกคนเฮามีล้างผัดมันสิได้อนามัยหลายก็ละนะ เขียนว่าเสื้อเฮาล้างแล้วก็ มันอาจจะ เอ่อมีได้คอยล้างทำความสะอาดข้างในหลายไปเลยนะ เพราะว่า มันไม่มีขี้ดินคุลงเด้ แม่จะดีเอ็ดกินไปแล้วเหอสางกินมื้อนี้
ต้มป่านึ่งผัก
ต้มปลานึ่งผักเออ
อาหารแบบบ้านๆ
นึ่งผักอันกะหล่ำพี่น้องเอ้ย
กะหล่ำแล้วก็ อันนั้นพร้อมผักนอก
ผักเนาะผมบ่
แม่นดอกผักพร้อม
ผักพร้อม เอ็ดของกินเฮือสางทุกคนเลย โอ้ เอาไม้เส้นขึ้นแล้วได้บัดนี้ แต่กับมีพ่อดอกไม้ก็ได้ ยังสั่งมาอยู่ไหมก็ ล้างแล้วแล้วก็เดี๋ยวสิมา เซ็ตก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิมาม้างเบิ่งก่อน สิขี่ได้หรือบ่ก็เบิ่งอีกเทื่อนึงก่อนทุกคน ก่อนสิมามาม้างแปลงเฉพาะ เปลี่ยนเฉพาะตัวนี้นะ ตัวนี้แล้วก็ล้างกระบิว ขาดมันนี่ มัน ถือว่าพอไปได้ทุกคน พอไปได้อยู่ยังมีหนักไปเลยนะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนขาดนี่ เปลี่ยนเฉพาะชุดนี้ กับล้างกระบิวกับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะ ไปเชื่อไปป้าบ้าง ไปกับเพื่อนเลย
สี่คนห้าคนมัน
โอ้
ลายก็น่าตลกนี่ฮะลายก็ลอกมั้งวะ
คือเปลี่ยนหลายอันอยู่ทุกคน โซ่น้อยก็ได้เปลี่ยนนะเพราะว่ามันย่านแห้งเลย เป็นโซ่น้อยแล้วก็ เป็นแหวนลูสูบเสื้อสูบ ลูยางก็ได้ต้องได้เปลี่ยน มันจ่อยนะ เขตซิมาเปลี่ยนแหวนอีกอะคือซิมีรอดทุกคนเลยเพราะว่าแหวนตัวนี้มันกันนะ ก็ยัง มีค้อยเมดนะแต่เซอร์มันลมแห้ง เซอร์สูบนี่สุดตัวนี้นะ ก็เลยว่าสิเปลี่ยนยกเลยแบบนี้นะ มางแล้วแล้วก็เดี๋ยวสิไปหาซื้อเครื่องก่อนบัดนี้ สภาพ คือสุดนี้ก็ เดี๋ยวสิทอดออกมาเป็น เป็นสิ้นกันควัน แต่ ผู้ผู้อื่นจักฮ้องแบบเลยนะแต่คอยนี่ฮ้องสิ้นกันควันตัวอยู่ใน อันนี้นะอยู่ในดอกดอกสปับหรือว่าดอกว่าว เดี๋ยวสิมางออกมาอีกเทื่อนึง เดี๋ยวสิไปหาซื้อเครื่องก่อนบัดนี้แต่รถขี่ก็มีมีนะ ไม่มีฮอตรถ คือคอยกะสิได้ย้างไปเลยเพราะว่า รถขี่กะรถของน้องทรายกับเพิ่นไปเวะแล้วนะ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเดียวทุกคน ว่าสิหมดอยู่ประมาณเท่าเลย ย้างลัดธงไปพี่น้องเอ้ย ว่าสิย้างไปตามทางกับมันโค้งนะไป หานอยู่เซิงนี้แหละ หานกะเป็นหานจีนพี่น้องเอ้ย หานคนลาวแต่จีนมาเซาแล้วก็ขายเครื่อง ขายอะไรนี่นะ พวกเครื่องใหญ่ๆนี่มีแต่หานเดียวแถวเขตหมู่บ้านคอยนี้นะ ก่อนซื้อเครื่องแล้วนะ ก็ตกอยู่สี่แสนปลายนะเกือบห้าแสน เกือบห้าแสนกีบเครื่องก็ได้ เครื่องทรงนี้ก็เยอะแพงได้เครื่องก็ได้ไปซื้อมาแล้วทุกคนนะ อันนี้ลีน เป็นลีนอีนะเข็นไปเป็นก็ไม่ได้ ลีนนี่น่าจะบีแท้ดอกครับ น่าจะเป็นของ ของลอกเลียนแบบนะ ก็หกสิบพันตัวนี้ ตัวนี้แพงทุกคน ตัวนี้ หมดสุดอันนี้ ตัวนี้ เสื้อสูบนะ เสื้อสูบกับแหวน มัดสุดเลยตัวนี้ ซื้อใหม่มาเลยตัวนี้เครื่องก็ซื้อมาหลายอันทุกคนเลยอันนี้เป็นสิ้นนะ จำพวกสิ้นคือได้เป็ดเลย อันนี้โซน้อย แปดสิบสี่คอ รถอันคอยกะ จักร้อยสิบทุกคนเลย นี่ส่ง โปรเทนอันนี้ซื้อมาเพื่อไว้ เดี๋ยวสิมาม้างหกกะโลกแล้วก็สีอนามัยแล้วก็ประกอบก่อนบัดนี้ทุกคนคือสิเฮอมันแล้วภายในมือนี้เลย เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งอีเธอนึงว่ามันสิติดหรือไม่ติดรถก็ได้ โซน้อยกับกับรูยางค่อยเซอร์แล้วแล้วทุกคน คือประกอบแล้ว เพราะว่ายันขี้ฝุ่นมันเห่าพอดีว่ามื้อนี้ก็ล่มแห้งนะ ล่มแห้งก็เลยประกอบไว้เลยซะ เดี๋ยวสิมาล้างตัวนี้ก่อน ล้างตัวนี้แล้วก็ประกอบบัดเดียวเลยกับอันชุดเสื้อสูบหรือสูบนะได้ถอดมาล้างหมดแล้วได้ ชุดนี้ก็ได้ แยกชิ้นส่วนมาแล้วแต่จากสิประกอบคืนได้หรือบ่เท่านั้นละ ประกอบคืนได้กับมันสิติดหรือไม่ติดก็เบิ่งอีกเทื่อนึงก่อน คือเมื่อกี้นี้ นะ ค่อยเปลี่ยนแล้วนะรูยางตัวนี้นะ คอยละเอิญว่า อันสิ้น สิ้นกัน กันควันหาจากแมนมีแมนดอกยานห้องมีคือเดียวไปจาก เปลี่ยนแล้วเลย ส่วนกระบิวเขาก็ แยกออกมาล้างทุกคนมาอนามัยออกนะ นี่ก็ล้างไปแล้วเลยแต่ก็มีค่อยสะอาดไปเลยได้ แต่หูมันโล่งดีเลย อันนี้ก็คือเดียว สะอาดแต่ทางในทางนอกมีค่อยสะอาดไปเลย ยามันนะได้สำนี้แล้วทุกคนเลย ล้างมีออกนะ ส่วนตัวนี้ตัวเก่ามันนะทิ่มเลยตัวนี้นะ ส่วนน้อยเก่า เดี๋ยวสีมาประกอบก่อนทุกคน เดี๋ยวสีประกอบกระบิ้วก่อนนะ กระบิ้วหรือว่า ห้องมีคือเดียวกับพี่จักรดอก คอยนะห้องกระบิ้วอันนี้นะ ทางนอกก็คือว้าวแหละมีคอยงามไปเลย แต่ข้างในมันสะอาดก็เอาแล้วทุกคนเลย ไม่ได้แปลงแต่หึงแล้วทุกคนนะ แต่ก้อนกับแปลงดุกะ พอได้อยู่ แต่ป้าหึงเลย ป้าสองปีเลย ไม่ได้แปลงรถนะ เป็นปีสองปีเลย แต่ก่อนกะเฮ็ดคู่มือกะ แปลงกะไวกว่านี้ประกอบก็ได้ แต่ ป้าหึงแล้วล่ะ ไม่ค่อย ไวไปเลย ดอกสปับดอกวาวนี่เอาตัวเก่าทุกคนนะ มันยังดีอยู่นะ น็อตตัวนี้นี่ ตัวมีเกลียวนี่มันมีเกลียวทั้งพี่นะ เอาตัวมีมีเกลียวนี่ซ่อนข้างในเลย เข็นว่าเซอร์เวลาเฮามางเธอหน้าเข็นมันมีเกลียวเฮาก็เอาน็อตตัวอื่นมาหันแล้วก็ดึงออกง่ายเด้ ในความคิดคอยเนาะคือละแม้นแนวนั้นแหละตามเบิ่งอะนะ แหวนก็ แล้วเฮาแล้วแล้วทุกคน สิประกอบแบบนี้เลยคนนะ เสียงรบกวนก็หลายหน่อยนึงนะเนื่องจากประกบไม้ทุกคนนะ เดี๋ยวถ้าลุ้นว่าประกอบแล้วมันสิติดบ่ทุกคน ตัวนี้นี่ต้องหั่นให้แน่นได้หน่อยหนึ่งทุกคน เข็นหั่นมีแน่นในเวลายันนี่ มันสิมีเสียงดังแบบปังๆนะ แบบหั่นมีแน่น หั่นสลับเดียวน็อตสี่ตัว แปลงกับแปลงรถอยู่มงมืดทุกคนเลย เห็นพลาดมงนี้นี่คือสิมีติดนะ ตั้งศูนย์ ศูนย์โซน้อย โอ้ใหญ่โพดอันนี้ก็ น่าจะได้แล้วทุกคน นี่ ศูนย์มันมัน มันมีขีดอยู่มุมนี้นะ แล้วก็มันมีจำอยู่มุง แฮวสเตอร์นี่นะ แต่จะเขาห้องพี่เลยเนาะอันนี้ก็ น่าจะห้องมีคือเดียว คอยตั้งเซอร์ขีดตัวที่นะ มีตัวที่อยู่นี่ ตัวที่กับตัว F บ่ รถก็ได้ประกอบแล้วแล้วทุกคน แต่ยังทอควันนะ เดี๋ยวค่อยสิลองติดเบิ่งก่อน ว่ามันสิติดหรือบ่ได้ เดี๋ยวลุ้นเบิ่งน้ำเดียวทุกคน ติดอยู่บ่วะ บัตรแหลกผาด หรือว่าน้ำมันทันลงบ่บุน้ำมันเมดทุกคนเลยน้ำมันก็ เคาะถังเลย อื้อหือติดหย้อนอยู่บ่ ติดไปแรกพลาดไปทุกคน เป็นโฮเทนมานี่ เอาโฮเทนไม่เซอร์ เพราะว่าโฮเทนนี้มันอยู่กับรถหึงแล้วนะ จักมันเป็นแน่เลยแล้วเดี๋ยวมายันเมื่ออีกก่อนมานี่ ทดลองเลยทุกคนนะ ขี่เบิ่งแล้วถือว่าขี่ได้นะ ก็โอเคอยู่ นึกว่าสิมีติดแล้วสมอยอยู่ยันบ้านแรกกะ บัดแล้วปัดโฮเทนมัน มีได้นะ เสื้อโทแล้วแล้วเดี๋ยวสิมาติดเบิ่งอีกก่อนทุกคนว่าเสียงมันสิเป็นแนวเลยนะ มันสิดังหรือไม่ดัง ก็น่าจะพอได้ขี่อยู่แล้วทุกคนนะ เดี๋ยวสิไปโลด้าน้ำไว้ก่อน เพราะว่าเป็นเสื้อสูบใหม่นี้เขียนว่าเสื้อเฮามีโลด้าน้ำไว้นี่ มันเยอะฮ้อนไว้แล้วก็ มันจะลมไว้ทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มฮ้อนเลย เสียงก็พอใช้ได้อยู่ ก็มีค่อยดังก็เลยนะดอกสปับพี่เลยกะ อ่าโซ่น้อยก็ค่อยเปลี่ยนไปแล้วเด้ พอดีว่าอัน ว่าสิเอารถไป โลด้าน้ำไว้กับ มีคนมา โซนหุ้มชิ้นหมูทุกคน หุ้ม อ่าหมูเอ็ดพูดกินนะปันเดียวกินเพราะว่าแถวบ้านนอกนี่มีค่อยมีของกินเนาะคอยก็เลยว่าสิไปเอาซีนหมูนะไปเอาจากพูดนึงพูดละแสนไปเป็นนั่นเลยกะเดี๋ยวติดตามรับชมไปเบิ่งน้ำกันทุกคนกะมาฮอดพอดีทุกคน ซีนหมูกะจักตัวใหญ่สำเลอเจ้าว่าเขาโคแล้วแล้วก็ไปจักนะ ไปเบิ่งน้ำเดียว โอ้ทางบาวละมอนมาเฝ้าซีนหมูตามเคย
บายดี
เห็นไหม
มาเฮิงเตอร์มาได้มาก็ได้
โอ้มามาตั้งแต่อันท่านได้ล้มหมูผู้
ก็ล้มแล้ว
ล้มแล้ว
ล้มแล้วมาหากระทะละจี้หากระลำจี้ลำจี้
เออ กำลังจี้เนาะ โอ้
อาจจะพูดอาจจะพูด
ฮะ
อาจจะพูด
โอ้ยเอาเอาพูดนึงว่าจะเอาลายกะ
ป่านนึกคนอื่นกินน้ำนอก
ญาติกินมีเมิด อืมหาที่จริงกะเงินมีลาย <laughs> ยังมีแล้วเนาะ
ย่างย่าง
หากะเพราหรือว่าจี้ พี่เลออันนี้เอ็นห้างข้างแน่บะม่อนเป็นเคยบ่บะละม่อนนี่
ได้เป็นเคยได้เป็นคนได้
เป็นคนเป็นคนเนาะไม่ได้เป็นเคยย่อมมีห้างก็คืออยู่ได้นี่คือประสู้อยู่ได้
แม่นล่ะคือดีได้
เนาะ
หมูกับหมูใหญ่พร้อม
<laughs> พูดอ่อนแล้วก็เลิงห้อยอยู่ทุกคน พอดีว่าเผาแล้วก็มา มานำไว้ ควันขนาดเลย สาวเจ็ดพูด หมูใหญ่นะ
เอ้ยละฮีฮีโม โย่ว้าวเฮาว้าวปีนไปปีนมาพ่อล่ะ
อย่าไปเช่นนี้
ไปป่า
ไปป้าขึ้นขึ้นลูก นี่กามาของเธอแล้วทุกคน กินข้าวแล้วจะดี ว่าจะดี
เออ
กินข้าวแล้วลูก สบายดีด้วยฮะ
สบายดี
มาจะลิ้นมาเจ้านะ
เออ
เออเออเป็น เออกินข้าวแล้วแล้วเนาะ กินกับพี่เด้อนี่นะป่นเควด มื้อนี้กะของกินมีแล้วทุกคน คือป่นเควดน้อยนะเบิ่งจากโทยแล้วก็พักโลพักแด่คอยกะสิได้หากินข้าวกะกินอันนี้แหละกินโลพักกับ อ่าป่นเควดนี่แหละโซนซีนหมูกะ เอาไว้ก่อนมื้อนี้นะเดี๋ยวถ้าเอ็ดกินมื้อเช้าพุ่นละ เอาสันคลิปนี้คอยกะสิได้ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนกะขอขอบคุณขอบใจหลายๆสำหรับการติดตามและการรับชมมาโดยตลอดเอาไว้คลิปหน้าวิดีโอหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้กะขอบใจหลายๆสำหรับการรับชม